เอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวอาร์มขอพักดูซีรีส์กันไว้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มี MV ใหม่แล้วก็ซิงเกิลใหม่จากแจ็คสัน Wang เนี่ยอยากให้ทุกคนได้ดูมากๆเลยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยอาร์มเองฟังเพลงนี้มาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆฟังมาทั้งอัลบั้มนะ รู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ touch ใจเราที่สุดแล้วนะครับทุกคนแล้วก็รู้สึกได้ว่าการทำอัลบั้ม MAGICMAN สอง ในครั้งนี้ของแจ็คสัน หวังเนี่ยเราว่าเขาทุ่มเทมากๆจริงๆนะฮะทุกคนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็ดู MV ของแจ็คสันเนี่ยมาเกือบทั้งอัลบั้มแล้วนะฮะทุกคนไม่ว่าจะเป็น High Alone จี บี เอ ดี นะฮะหรือว่า Buck เนี่ยก็ฟังมาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่เป็นเหมือนบทสรุปนะฮะของอัลบั้มนี้ด้วยทุกคนแล้วคิดว่าระดับของแจ็คสัน หวังเนี่ยไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าจริงๆ MV ก่อนหน้าคือดีทั้งหมดเลยนะฮะทุกคนและคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วก็เป็นบทสรุปนะฮะที่เราจะได้ดูว่าการเดินทางของ MAGICMAN สอง ในครั้งนี้ของแจ็คสัน หวังเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปดู MV กันก่อนละกันนะครับว่า MV นี้เนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับแล้วก็จะ touch ใจเรามากแค่ไหนนะฮะทุกคนยังไงเดี๋ยวไปรับชม MV พร้อมกันในคลิปนี้เลยดีกว่าครับโอ้ Made Me a Man
I learned how to run before I could walk.
โหมันแบบหม่นเนาะ
They silenced my voice before I could talk. Was chasing the highs, but I still missed the mark.
ความหมายดีมาก
But you were the light, you were the light when I was lost in the dark. I told myself enough is enough.
เนี่ยชอบท่อนนี้มากทุกคน ชอบ
Tired of living life for the rush. It's all been a little too much.
ทุกอย่างมันมากเกินไป ขนลุก โอ้
You make me a man.
สวยอ่ะ
You make me a man.
You made me a man.
เดี๋ยวนะแล้วมันเป็น เอ็ม วี ที่ไม่มีอะไรเลยนะ แต่มันเป็นการเล่าเรื่องผ่านเพลงเนี้ยทุก คน
You made me a
นี่ในฐานะที่ฟังเพลงมาก่อนนะ รู้สึกเข้าใจอ่ะ รู้สึกเข้าใจเพลงเนี้ย
You made me a
อืม โอ้ Switch
Take all the past, there's no going back. Take off the mask, it ain't gonna last.
Take off the mask.
Like a mirage, I thought it was magic, thought it was magic.
Oh my god
I told myself enough is enough.
นี่เราว่ามันน่าจะเป็นแบบสิ่งที่อยู่ในใจอ่ะ
Tired of living life for the rush.
ใช่ปะ
It's all been a little too much.
มันกำลังสู้กับตัวเองอ่ะ อุ้ยพีคนะ
But you made me a man.
แล้วทุกคนรู้ป่าวว่านี่คืออะไร
You made
สัญลักษณ์เนี่ย จริงๆตานี้มันมีความหมายนะ มันคือแมสนะ ในเนื้อเพลงเนี้ย มันคือหน้ากาก
You made me a man.
เอาหน้ากากออกละ อู้ ดวงตากลับมาแล้ว
You made me a man.
กลับมาเหมือนเดิมแล้ว
Take all the past.
Take off the mask. โอ้ โอ้
Take off the mask.
Take off the mask. ฮะ เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย Oh my god อุ้ยมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ สัจธรรมชีวิตมากอะ เอ็ม วี อะ อุ้ยดีอะ ขนลุก สิ่งสุดท้ายขนลุก เอาละทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอ็ม วี Made Me a Man ของ Jackson Wang นั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็น เอ็ม วี ที่เราไม่ผิดหวังจริงๆนะฮะทุกคนซึ่งเราเองไม่ได้จินตนาการไว้เลยนะครับว่า เอ็ม วี เนี่ยจะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆ เอ็ม วี ก่อนหน้าที่เล่า story กันมาเนี่ยโอ้โหเป็น เอ็ม วี ที่แบบดุดันนะครับแล้วก็มีแบบโอ้โห detail นู่นนี่นั่นเยอะไปหมดนะครับแล้วพอมาเป็น เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าทุกอย่างมัน clean นะครับแล้วเหมือนแจ็คสันเองเนี่ยเหมือนอยู่กับตัวเองอะทุกคนแล้วว่านี่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของแจ็คสันมาตลอดนะครับตอนนี้แอบไปอ่านคอมเมนต์นะที่ตัวแจ็คสันเนี่ยเขียนทิ้งเอาไว้นะคะหลังใต้ เอ็ม วี นี้เนี่ยรู้สึกได้ว่าเขาเองเนี่ยโอ้โห กว่าจะผ่านมาได้นะฮะแต่ละทุกช่วงเวลาเนี่ยมันหนักมากๆสำหรับคนคนหนึ่งเลยนะฮะทุกคนและที่สำคัญเนี่ยเราว่าอัลบั้มนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มที่แจ็คสันเองเนี่ยเหมือนตกตะกอนความคิดแล้วก็เหมือนแบบอยู่กับตัวเองมากๆจริงๆนะฮะจึงสามารถถ่ายทอดทุกอย่างเนี่ยออกมาผ่านบทเพลงทั้งอัลบั้มนี้เลยนะฮะทุกคนซึ่งถ้าทุกคนเห็นนะมันมีจุดที่เป็นกิมมิคแล้วก็เป็นสัญลักษณ์เนี่ยมาตั้งแต่ MV ก่อนหน้านะครับก็คือเริ่มมาตั้งแต่ High Alone เลยนะฮะทุกคนซึ่งตอนนั้นตัว MV ของแจ็คสันเองเนี่ยเหมือนโดนพันธนาการนะฮะไม่เป็นตัวของตัวเองต้องจมน้ำนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็เหมือนแบบตัวเองเนี่ยโดนใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลานะครับต้องทำตามที่คนอื่นเนี่ยอยากให้เป็นนั่นเองทุกคนนั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้ตัวแจ็คสันเองก็เริ่มสับสนในตัวเองแล้วว่าตอนนี้เนี่ยตัวเองทำอะไรอยู่สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยชอบจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เหมือน continue มาต่อนะครับกับ MV จี บี เอ ดี ทุกคนอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่ง MV ที่เหมือนแบบต่อเนื่องมาจากอันนั้นใช่ไหมฮะแล้วก็มาถึง MV สุดท้ายในครั้งนี้นะฮะตัว Made Me a Man เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็น MV ที่เราว่ามันเป็นเหมือนการเปลื้องทุกอย่างนะครับแล้วก็เป็นการแบบบอกความรู้สึกในใจของตัวเองอ่ะเออว่าตอนนี้นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันได้คลี่คลายนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกได้ว่าในเมื่อแบบทุกอย่างเนี่ยมันดำเนินมาถึงอันนี้ละเราเองไม่สามารถต่อต้านหรือว่าดิ้นรนอะไรได้นะฮะก็ได้แต่ยอมรับมันเท่านั้นนะฮะทุกคนซึ่งอดีตที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยยังไงนะฮะมันก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะครับเพียงแต่ว่าให้เราเนี่ย move on เดินหน้าต่อไปนั่นเองทุกคนแล้วก็คำว่า made me a man เนี่ยเราว่ามันเป็นคำที่ดีมากๆสำหรับแจ็คสันเลยนะครับด้วยความที่ตัวเขาเองเนี่ยเติบโตในการเป็นศิลปินเป็นไอดอลมาแต่เด็กนะฮะทุกคนแล้วพอแบบช่วงเวลาที่มันต้องก้าวผ่านเนี่ยอันนี้เข้าใจนะว่าแบบเฮ้ยมันอาจจะยากนะครับแล้วก็จริงๆแฟนๆก็อาจจะติดภาพเขานะครับในการเป็นพี่แจ็คนู่นนี่นั่นนะครับในความสดใสร่าเริงเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนเรามันก็มีหลาย part นะฮะทุกคนแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าการที่เขาข้ามผ่านจุดนั้นมาถึงเป็นแจ็คสันในปัจจุบันนี้ได้นะครับก็จริงๆก็มีคนที่ช่วย support เขาเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเอ่ยครอบครัวเอ่ยนะครับหรือว่าคนที่อยู่ใน TEAM WANG นะฮะก็ว่า จุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ทำให้เขาเองเนี่ย made me a man จริงๆเนี่ยฮะทุกคนนี่แหละเราว่ามันเป็นสิ่งที่แฝงความหมายนะครับอยู่ในเพลงเพลงนี้เนี่ยฮะทุกคนและที่สำคัญนะเราว่ามันเป็นบทสรุปที่ดีมากๆจริงๆนะฮะที่เขาเองเนี่ยได้แบบเปลื้องทุกอย่างเนี่ยทุกคนอันนี้คือเราอย่ามองว่ามันเป็นนูตนะเราคิดว่าฉากสุดท้ายที่แจ็คสันเองกำลังจะสื่อนะฮะเขากำลังจะสื่อว่านี่แหละเขาไม่มีพันธนาการไม่มีอะไรนะฮะที่มาเหนี่ยวรั้งนะฮะทั้งความรู้สึกในความเป็นแจ็คสันหวังได้อีกต่อไปแล้วเนี่ยฮะทุกคนเราว่านี่มันเป็นความหมายที่ดีมากๆเลยทุกคนซึ่งเราเองก็ดูเนี่ยเราว้าวนะเราก็รู้สึกโอ้โห แจ็คสันแบบสุดยอดอ่ะคือสามารถทำซีนซีนนี้ออกมาได้ด้วยตัวเองอ่ะแต่เราก็รู้สึกได้ว่าเออมันมีความหมายอยู่ในนั้นเยอะมากๆเลยทุกคนแล้วเราก็รู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจมากๆนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปฟังเพลงนี้แบบดูความหมายแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะทุกคนซึ่งจริงๆถ้าเกิดเราดูกันมาเนาะคือตั้งแต่ MV แรกจนมาถึง MV นี้ในอัลบั้ม Magic Man เนี่ยเราว่าทุกอย่างเนี่ยมันแสดงความเป็นแจ็คสันหวังได้ดีมากๆจริงๆทุกคนก็อยากให้ทุกคนนะฮะ support อัลบั้มนี้เยอะๆเลยนะฮะอันนี้อาร์มเองก็ฟังเพลงอัลบั้มนี้วน loop มาแบบวันสองวันแล้วนะฮะทุกคนก็รู้สึกได้ว่าเป็นหนึ่งอัลบั้มที่แบบควรค่าแก่การฟังจริงๆนะฮะทุกคนยังไงก็ฝาก support นะฮะตัวแจ็คสันหวังในทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะฮะเราว่า MV เพลงนี้เนี่ยน่าจะเป็นบทสรุปที่ดีมากๆของอัลบั้มนี้จริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับลองซึมซับความหมายดูนะฮะเราว่าหลายๆคนน่าจะได้อะไรจาก MV เพลงนี้เยอะมากๆเลยนะครับและก่อนที่จะไปกันนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยทุกคนอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ไปแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ MV เพลงต่อไปนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับ